สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาอยู่กับเกม That's Not My Neighbor กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว อย่าเพิ่งตกใจไปว่าทำไมอันนี้ถึงเป็นตอนแรกอยู่นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นผมเล่นเกมนี้ไปแล้ว ประมาณ สองถึงสาม ตอนเนาะ แต่ว่าพอดีเมื่อไม่กี่วันมาก่อน ผู้พัฒนาเกมนี้เขาก็ได้ทำการนำ That's Not My Neighbor เข้ามาอยู่ใน Steam ครับ พร้อมกับทำการอัปเดต สองจุดศูนย์จุดหนึ่ง โดยเป็นการ reboot เกมนี้ใหม่ทั้งหมดครับ ทั้ง interface แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างในเกมนี้ ผมก็เลยคิดว่าเออ มันก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ที่เราจะมาเริ่มต้นใหม่สำหรับเกมนี้เลยแล้วกันนะครับ โดยเมื่อเราทำการกดเล่นนะครับ นี่เลยปุ๊บ ก็จะสังเกตว่ามันจะมีทั้งหมด หก โหมดให้เราได้เล่นกัน เริ่มไปตั้งแต่ tutorial นะครับ แล้วก็จะมีเป็นโหมดเนื้อเรื่องละมั้งไม่มั่นใจเหมือนกัน และอีก สี่ โหมดที่ผมยังไม่รู้ในตอนนี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะทำการลุยไปยาวๆเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้ โดยสำหรับ tutorial ครับมีการเขียนว่าหน่วย ดี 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 ทำการร้องขอให้เราเนี่ยทำการฝึกให้เรียบร้อยก่อนครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะมาเป็น doorman จริงๆ ในพื้นที่ของเขาอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฝึกกันดีกว่านะครับ ว่าจะอะไรยังไงเนาะ play เลยครับ อ่า เป็นเทปวิดีทัศน์เหมือนเดิมนะฮะ เทปคู่มือนะครับ อู้หูย คลิปสั้นที่คุณกำลังจะได้รับชมดังต่อไปนี้ ถูกสร้างมาโดย ดี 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 เพื่อจุดประสงค์ในการเรียนรู้เท่านั้น โอเคได้เลยครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดี ถ้าคุณกำลังได้ดูเทปสั้นๆนี้ นั่นหมายความว่าคุณกำลังกลายเป็นผู้คุมประตูหน้าใหม่ของตึกของเรานะครับ งานของคุณก็ง่ายมากๆ นั่นคือพยายามดูว่าใครเป็น doppelganger หรือเปล่า อย่างที่เรารู้กัน doppelganger มีความสามารถในการลอกเลียนพฤติกรรม รวมไปถึงหน้าตาของคนคนนั้นได้นั่นเองนะฮะ แต่ว่า doppelganger บางตัวก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นัก คุณต้องทำการมองให้ดี ดูว่าเพื่อนบ้านของคุณนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาอะไรไปหรือเปล่า ถ้าคุณดูข้อมูลไม่ดี นั่นหมายความว่าคุณอาจจะตาย หรือเพื่อนบ้านของคุณอาจจะตายได้ งานของคุณสำคัญมากๆ ขอให้มั่นใจเรื่องนี้ด้วยละกันนะ เอาละอย่างสุดท้าย ขอ ขอยินดีให้กับผู้คุมประตูดีเด่นประจำเดือน เฮนรี่ ไม่ใช่ว่าเขาทำได้ดีนะ แต่เป็นเพราะว่าเขาคือผู้คุมประตูคนเดียวในพื้นที่นี้ที่ยังไม่ถูกฆ่าโดย doppelganger ยังไงล่ะ เป็นเหมือนเฮนรี่ แต่ดีกว่านั้น <laughs> ประมาณนี้นะฮะ โอเค ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้วิธีการเล่นของเกมนี้ไปละนะครับ แต่ว่าเราก็จะมา recap กันหน่อยเนาะ เออ ดูเหมือนว่าอะไรหลายอย่างจะดูเปลี่ยนไปนะครับ ยินดีต้อนรับและขอแสดงความยินดีกับงานใหม่ของนายด้วยเนาะ อ่า ขอบคุณมากเลยครับ พอดีว่าผมก็ช่วงนี้เอ่อภาระหน้าที่มันเยอะนะฮะ เออ อยากได้เงิน อยากได้รายได้เสริมพอดีเลย อย่างที่นายเห็นในเทปสั้นนั่นแหละ งานของนายคือตรวจสอบว่าใครที่จะเข้ามาในตึกนี้อ่ะ อ๋อ ได้เลยครับ ผมรับรองว่าผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะอธิบายว่าออฟฟิศของนายเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วต้องทำยังไงเนาะ ได้เลยครับ ก่อนอื่นนายต้องรู้จักข้อมูลต่างๆของผู้อาศัยแต่ละคนก่อนเนาะ ข้างในโฟลเดอร์ด้านขวาของนายเนี่ย นายก็จะมีข้อมูลของผู้อาศัยทั้งหมดเลยนะ ลองเช็คดูเซ อ่าเราก็กดตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีข้อมูลทุกอย่างเลยนะฮะทำการกดที่อ่ากระดาษค้างไว้นะครับ และทำการอ่าเลื่อนเมาส์เหรออ่าอ๋อ เราสามารถอ่าขยับนะครับโฟลเดอร์ไปในที่ต่างๆได้นั่นเองนะฮะ ดูเหมือนว่ามันกำลังจะ bug bug อยู่นะครับ อันนี้เราก็ต้องอ่าคอยอ่าดูดีๆนิดนึงนะฮะ ก็จะอ่ามีแต่คนเดิมๆนะครับอ่าที่เราเคยเห็นเนาะมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะครับ แล้วก็มีแต่ละห้องกันไป โอเค ไม่มีปัญหา เปลี่ยนเลยนะฮะ เอาล่ะ อย่างต่อไปที่นายจะต้องเช็คก็คือ ผู้อยู่อาศัยที่ออกไปเนี่ยมีใครบ้างนะ และมันเข้ากับ entry request หรือเปล่าด้วย นี่คือ list ในวันนี้ลองเช็คดูเซ นี่ครับ อันนี้คือแบบว่าคนที่จะเข้ามาในตึกของเราในแต่ละวันนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยเราต้องทำการตั้งใจมองเลยว่า คนเนี้ยทำไมถึงไม่มีการร้องขอว่าออกไปก่อนหน้านี้ทำไมถึงแบบรีบมากหรือว่าอะไรยังไงนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น doppelganger ก็ได้นั่นเองนะฮะ กดเมาส์กลางอ่ะฮะ อ๋อ มีการ mark ได้ด้วยนะครับว่าคนไหนอ่าเรียบร้อยแล้วหรือยังไม่เรียบร้อย โอเค ถือว่าระบบใหม่ทำได้ดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ ผู้ที่เข้ามาทุกคนเนี่ยต้องให้บัตร ไอ ดี นะ หรือว่าบัตรประชาชนนะที่มอบให้จาก ดี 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 นะ อ๋อ ได้เลยครับ เอาล่ะนี่คือบัตร ไอ ดี card แบบว่าตัวอย่างนะที่จะมีข้อมูลทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อหมายเลขวันหมดอายุรูปภาพแล้วก็โลโก้นะ อ่าให้เราทำการกดนะครับ นี่ agent อ่าหนึ่งสามหนึ่งสี่นั่นเองนะฮะ โอเค และนอกจากบัตรประชาชนแล้ว ผู้ที่ขอเข้าเนี่ยต้องเอา entry request ที่ถูกมอบให้โดย ดี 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 มาด้วยนะ และนี่ก็คืออ่า sample นะ อันตัวอย่างอ่ะลองดูเซ ไหนเอ่ย นี่ไง นี่ครับ มันจะมีทั้งหมดเลยนะ มีทั้งอ่าบอกว่ามี approve นะครับ นี่จะมี approve มีโลโก้นะครับ แล้วก็มีเหตุผลที่มานะครับอ่ามีชื่ออะไรบ้างนะครับ เราต้องทำการสำรวจให้ครบนั่นเองนะฮะ เราก็จะทำการเทียบกับ Data อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น ในระหว่างที่ทำการดูอยู่เนี่ยนายสามารถติดต่อหาคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ในห้องเดียวกันได้ด้วยนะ อ่าโอเคครับ นี่นายสามารถใช้โทรศัพท์ด้านหน้าของนายเนี่ยโทรไปได้เลยก็ลองอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสิแล้วก็ลองใส่เลขเข้าไป นี่ครับในกรณีที่เราเนี่ยมีปัญหาเนาะอยากอยากจะรู้ว่าคนที่คุยกับเราเนี่ยเขาอยู่ในห้องหรือเปล่าหรืออาจจะเป็น doppelganger ไหมอะไรเงี้ยเราสามารถใช้มือถือนะครับโทรศัพท์นั่นแหละในการเช็คดูได้นะครับว่าเขาแบบอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับหนึ่งห้าหกเก้านะ โอเคประมาณนั้น นายสามารถถามไถ่คนที่อยากจะเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยนะตอนไหนก็ได้นะ ลองถามคำถามฉันมาสักข้อหนึ่งสิ ไหนลองกดดิอ๋อเราสามารถกดอย่างนี้ได้เลยเหรอฮะโอเค เออผมขอ ไอ ดี หน่อยนะครับ อ๋อนี่ไง เขาก็จะทำการตอบคำถามมาคนที่คุยกับนายน่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาทุกคนนะนายต้องทำการเติม checklist ให้เรียบร้อยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่นายเนี่ยจะต้องทำทุกอย่างให้ครบถ้วนนะซึ่งไอ้ list พวกนี้เนี่ยก็จะช่วยนายได้ดีมากๆเลยแหละ ลองเช็คที่ checklist ของนายสิ ได้เลยครับ นี่ไงอันนี้คือ checklist ของเรานะครับก็คือเราสามารถดูได้ว่า ไอ ดี card ถูกไหมหรือว่าผิดอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วมันจะเป็นการตรวจว่าเออสุดท้ายแล้วเนี่ยคนนี้ได้ไปหรือไม่ได้ไปกันแน่นะครับประมาณนี้ นี่พอเราทำการกดปุ๊บแล้วเนี่ย เมื่อทำการทำ checklist เสร็จแล้วเนี่ยนายก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ไปหรือไม่ให้ไปก็ลองกดสักปุ่มหนึ่งก็ได้เนาะ ลองกดไม่ให้ไปนะฮะ อ่าประมาณนี้ไม่ให้ไปก็คือเราจะไล่ doppelganger หรือใครก็ตามนะครับออกไปเลยนะซึ่งก็จะเข้าไปสู่ชั้นในการแบบสืบสวนสอบสวนต่อไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้ามีเวลาไหนที่นายบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็น doppelganger นายก็ทำการกดปุ่ม emergency button ได้เลยนะปุ่มฉุกเฉินน่ะ คือมันก็มีเหตุผลอยู่นะที่ปุ่มนี้มันถูกซีลเอาไว้ในกล่องฉุกเฉินน่ะเพราะว่าถ้านายกดไปแล้วมันจะย้อนกลับมาไม่ได้เลยอ่ะและตอนที่นายทำการกดปุ่มนี้มันจะเข้าสู่ cleaning protocol เมื่อสำเร็จแล้วนายก็สามารถทำงานต่อได้เลย เอาล่ะยินดีด้วยนะตอนนี้นายผ่านการทดสอบแล้วนายไปทำงานได้เลยลาก่อนนะ เย้ นะครับตอนนี้เราได้ใบ certificate ครับหรือว่าใบรับรองนะว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานของหน่วย Doppelganger Detection Department นะครับหรือว่า ดี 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 นั่นแหละนะฮะขอบคุณมากเลยครับผมขอให้คำมั่นสัญญาเลยนะครับว่าทุกท่านที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของผมนะครับจะได้รับแต่ความปลอดภัยมีโชคมีชัยและสามารถผ่านวันพรุ่งนี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับขอให้ทุกคนเชื่อใจผมนะโอเคมีอันนี้น่าจะเป็น ซี อี โอ นะครับชื่อว่า Oswald D. Creper นะครับแล้วก็มีเทรนเนอร์นะที่มาฝึกเราเมื่อกี้นะครับหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งสี่นั่นเองนะฮะ โอเค เรามาต่อที่ campaign mode กันดีกว่านะครับ campaign mode เนี่ยก็คือเราเนี่ยต้องทำการทำงานทั้งหมด เจ็ด วัน แล้วมาดูกันว่า จะชิบหายหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ลองดูครับ ลองดูสักตั้งไม่เป็นปัญหาสักเท่าไหร่ มาละ โอ้โห เริ่มมาอย่างนี้เลยเหรอ อืม โอ้ ดูเหมือนว่าคนนี้จะเป็นคนส่งหนังสือพิมพ์นะครับ อ่า นี่ไง วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ครับ เป็นวันจันทร์นะ ซึ่งก็อ้างอิงตามปีเนี่ยก็คือปี หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ ดูเหมือนว่าจะมีรายงานว่าหน่วย ดี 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 เนี่ยทำการปกป้องพวกเรา เพราะว่ามี doppelganger นับร้อยครับ ถูกฆ่าในทุกๆวันนั่นเอง แล้วก็มีการบอกว่ามีคนหายครับ เออ ดูเหมือนว่าจะมีชาวนานะครับ พื้นบ้านชื่อว่าเชสเตอร์ทิเทอร์เนี่ย หายไปเมื่อวาน หลังจากที่เขาได้เห็นแสงแปลกๆครับที่ฟาร์มของเขา น่าจะโดน ยู เอฟ โอ ดูดไปแล้วนะฮะ แล้วก็เหมือนว่าชายแดนนะครับจะมีความตึงเครียดเกิดขึ้น ประเทศเพื่อนบ้านของเราในตอนนี้กำลังหวาดกลัวจากการกระทำอะไรบางอย่างของประเทศศัตรูครับ ไม่รู้ว่าความสงบนี้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ประชาชนทำได้เพียงแค่ตั้งคำถามเท่านั้นเอง แล้วก็มี Cloud Movement นะฮะ ดูเหมือนว่าชาวบ้านเนี่ยจะเริ่มเห็นบุคคลแปลกๆสวมชุดตัวตลกนะครับ เดินอยู่ทั่วๆเมืองเลยนะ ยังไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรครับ แต่ว่าจากรายงานจากเพื่อนบ้าน ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีพิษไม่มีภัยสักเท่าไหร่นักนั่นเองนะฮะ โอเค ขอบคุณมากครับ โอ้โชคดีนะทหาร โอ้ ใครวะเนี่ย ฮะ อันนี้มีการให้คำตอบนะครับ ปีไหนที่มันจะมีคำตอบของชีวิตของจักรวาลและทุกๆอย่างมีการเปิดเผยนะครับ ผมลองเขียนไหมอ่า ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ไม่รู้ดิ มั่ว ไม่ถูก เจอกันนะ เอ้า อะไรวะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีความลับอะไรบางอย่างจากคุณลุงคนนี้แน่เลย อ้าว คนแรกมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ เอ่อ ก่อนอื่นผมขอถามคุณก่อนนะครับว่าคุณชื่ออะไร ผมชื่อสตีเวนล็อกบอยครับ อยู่ชั้นสามห้องสามครับ โอเคครับ อยู่ชั้นสามห้องสามนะฮะ ขอเช็คก่อนนะครับ ชั้นสามห้องสามอ่า โอเค คุณคือสตีเวนลักบอยนะครับ อ่า ดูหน้าตาเขาโครงนะฮะ ดูถูกต้องนะ บอยเติม S นะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นลูกของแมคคอยลักบอยด้วยนะครับ โอเค อ่า สตีเวนอยู่ใน list ด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหา แต่ก่อนอื่นขอโทรหาคุณลุงก่อน เผื่อคุณลุงแมคคอยอยู่นะครับ สี่สองสี่สอง โอเค สี่สองสี่สอง นะครับ เอ่อ สวัสดีครับ ฮัลโหล โอ้แม่คลอยพูดอยู่ต้องการอะไร เอ่อ อยากรู้ว่า ลูกของคุณอยู่ไหมครับ อ๋อ ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวนะในอพาร์ตเมนต์นะ โอเค งั้นก็แค่นี้แหละครับ ขอให้โชคดีฮะ โอเค แสดงว่าถูกต้องแล้วล่ะนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็ค นี่ก่อนเลยนะครับ สัญลักษณ์ ดี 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 น่าจะถูกต้องนะ มันหมดอายุก็ยังไม่มีปัญหานะครับ ห้าหกห้าแปด นะครับ สี่ห้าสี่ห้าห้า โอเค ถูกต้องนะ เป็นในส่วนของตัวนักบินซะด้วยนะครับ โอเค ไม่น่ามีปัญหาโลโก้ถูกต้องนะครับ ขอดูใบหน่อยสิ โอ้ดูใบนี่ไกลนะ เล่นมุกอะไรวะเนี่ย แอปพรูฟดูไม่ค่อยตรงแต่ก็น่าจะได้แหละนะครับ ดี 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 ทุกอย่าง โอเค ไม่น่ามีปัญหานะ เอาละเรา mark เลยนะครับ แล้วก็ คนนี้การ์ดถูกต้องนะครับ อืม entry request ไม่ใช่ รูปลักษณ์หน้าตานะครับ น่าจะไม่มีปัญหาใดๆนะ เออ ใช่ ดูเหมือนว่าเราจะไม่สามารถดูได้แล้วนะว่าใครหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ในใน patch ก่อนๆเราสามารถดูได้ว่าคนนี้หน้าตาอะไรชัดเจนนะครับ อย่างเช่นแบบอ่ะอันนี้ไง อ๋อ มันจะมีการแปะเอาไว้อยู่นะครับ แต่ว่า คนนี้ไม่ได้แปะเอาไว้นะ โอเค อยู่ใน today list ไหมนะครับ น่าจะถูกหมดนะ ผมว่านะ โอเค น่าจะถูกหมดครับ เอาละ ผมให้คุณไปได้ครับ เยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณมากเลย โชคดีครับ ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างผาสุก สวัสดีตอนบ่ายจ้า เอ่อ สวัสดีด้วยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะถามถึงบัตร ไอ ดี card ครับ มีหรือเปล่า อ๋อ ฉันลืมไว้ที่บ้านนะ อืม อยู่ใน list นะ แต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ลาฟเทลินคาปูชินนะครับ เป็นภรรยาของอาฟคาปูชินนะ โอเค ไม่ได้มีอะไรมาก ชั้นสี่ห้องสามปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บถูกต้องแต่ว่าไม่มีบัตรนะครับ ดังนั้น เดี๋ยวผมต้องโทรไปหาคุณอาฟนะครับ ถ้าอยู่นะ สี่สองห้าแปด นะครับ สี่สองห้าแปด โอเค เอ่อ สวัสดีครับ นี่ เอ่อ โอ้ฮัลโหล โอ้ นี่อาฟพูดมีอะไรเหรอ เอ่อ ผมอยากรู้ว่าภรรยาคุณอยู่ไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวน่ะ เอ่อ แล้วคือพอดีว่าภรรยาของคุณบอกว่า ไอ ดี การ์ดของเขาอ่ะไม่อยู่นะครับ บัตรประชาชนเขาไม่อยู่ แล้วอยากรู้ว่าอยู่ในบ้านหรือเปล่าครับ อ๋อ ดูเหมือนว่าจะมีบัตรประชาชนอยู่ที่บ้านนี่แหละ โอ้ โอเค ขอบคุณมากครับ ถือว่าถูกต้องนะฮะ อ่า ไม่มีปัญหานะครับ รูปลักษณ์ถูกต้องครับ อยู่ใน Today List โอเค ไม่มีปัญหาแหละนะครับ เอ่อ รอบนี้ผมให้คุณผ่านไปก่อนนะ แต่ว่าถ้าครั้งหน้าถ้าคุณไม่มีบัตรประชาชนมาอีกนะฮะ ผมจะไม่ให้คุณเข้านะ เออ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในบ้านนะครับ โอเคนะ ขอบคุณมากเลยจ้า ไม่เป็นไรครับ เอาละไงต่อ โอ้ สวัสดีค่ะ อ่าคุณ คุณไม่ใช่คุณมีอานี่ฮะ คุณชื่อเอเลโนสนะครับเอ่อทำไมคุณไม่อยู่ใน Today List ครับ คุณแอบออกไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมคุณไม่เซ็นชื่อก่อน อ๋อฉันไม่ได้อยู่ใน Today List เพราะว่าฉันเนี่ยต้องออกไปทำงานแหละ เออ คือมันเป็นเรื่องการทำงานฉุกเฉินนะนะ โอเคครับ ไม่อยู่ใน Today List นะ ผมขอ mark คุณไว้ก่อนนะเอ่อคุณอยู่ที่ห้องหนึ่งชั้นสี่นะครับ ไม่ใช่สิ ชั้นหนึ่งห้องอะ ช่องอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องสี่ชั้นหนึ่งอ่าพอดีว่าห้องผมตึกผมมีแค่สามห้องต่อชั้นนะครับ ดังนั้นคุณผิดแล้วนะฮะความจริงคุณต้องอยู่ห้องหนึ่งชั้นสี่นะครับ ไม่ใช่ห้องสี่ชั้นหนึ่งนะครับ โอเคป่ะ ไม่ผ่านครับ ไปเลย เรียบร้อย โดนไปซะ เอาล่ะ cleaning protocol สำเร็จแล้ว ทำงานต่อไปได้เลย ขอบคุณมากครับ ผมไม่สาวความยาวสาวความยืด เจอใครผมจัดการหมด ผมพูดเลย สวัสดีตอนบ่ายจ้า เอ่อ ผมขอ ไอ ดี card ได้ไหมครับ อ่า ลืมโชว์จ้ะ แล้วผมก็ขอ entry request ด้วยครับ อ๋อ ลืมไว้ที่บ้านนะจ๊ะ เฮ้ย พวกลืมไว้ที่บ้านเนี่ยนะ มีอาร์สโตนนะครับ เอ๊ะ ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วคุณผู้ชมฮะ ตอนเนี้ย เออ ผมรู้สึกแปลกๆแล้ว อ่า ไม่ใช่ ชั้นมันอยู่ห้องนี้ ชั้นมันคือ F นี่ต่างหากล่ะ ใช่ไหม เออเว้ย แสดงว่าคนเมื่อกี้อาจจะถูกแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอะดูผิดเอง เยี่ยม นี่ผมฆ่าคนโดยเจตนาหรือเปล่า ไม่เป็นไร ถือว่าทำงานวันแรกครับ มันต้องมีผิดพลาดกันบ้าง การผิดพลาดในครั้งนี้อาจจะแลกกับชีวิตคน แต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอันสำคัญนะฮะ เจ็ดแปดเก้าห้า นะครับ เจ็ดแปดเก้าห้า โอเค หกสี่ห้าสองห้า หกสี่ห้าสองห้า ถูกต้องครับ วันหมดอายุก็อีกยาว ถูกต้องทุกอย่างถูกต้องหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่า entry request ไม่อยู่ ดังนั้นเดี๋ยวผมขอโทรหาดรวิลเลียมอัฟตันก่อนนะฮะ เออเว้ย เออนี่ใช่ผู้ที่อาศัยอยู่ใน อ๋อ ผมดรวิลเลียม ต้องการอะไรหรือเปล่าครับ อ่าผมอยากจะรู้ว่าคุณภรรยาของคุณอยู่ที่บ้านหรือเปล่าฮะ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวครับ อ่าแล้วเหมือนว่าภรรยาของคุณเนี่ยจะลืม entry request นะฮะ อ่ามีอยู่ในบ้านหรือเปล่าครับ ใช่ครับ ดูเหมือนว่าเขาจะลืม entry request ไว้ที่บ้าน โอเค ขอบคุณมากครับ ถือว่าถูกต้องฮะ อ่า ไอ ดี ไอ ดี ถูกด้วยใช่ หน้าตาถูกนะครับ อยู่ใน today list นะ โอเค ผมว่าถูกต้องครับ ไปได้ฮะ ขอบคุณมากจ้า เอาละเอาเฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่มาไง ฮะ แล้วหน้าตาเหมือนเป๊ะซะด้วย เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ใน Today List ไหมใช่ หน้าตาก็เหมือนจะถูกนะ เออ ทุกอย่างมันก็ดีหมดอะแต่ว่าไม่มี ไอ ดี card นะครับ ผมไม่ให้คุณผ่าน ไม่อยากจะเชื่อเลย โอเค อ่ะ จบงานวันแรกครับ อย่างสวยงาม ดูเหมือนว่าจะเอานั่นไงว่าแล้วเชียว มี doppelganger เข้าไปคนหนึ่งครับ ก็คือสตีเวนนั่นแหละครับ ผมว่าน่าจะเป็นสตีเวน นี่ไง ปากมันต่างกันครับ โอ้ my god โอ้ ไม่นะ โอเค พลาดไปหนึ่งครับ แย่เลย โอเค เดี๋ยวผมขอลองอีกสักวันหนึ่งไหมเออ เดี๋ยวขอลองอีกวันหนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวขอจบ part แรกก่อน ครั้งนี้บอกเลยจะไม่เหมือนเดิม สวัสดีครับคุณลุง สวัสดีจ้า เอาจดหมายมาให้นะเอ้ยเอาหนังสือพิมพ์มาให้นะ ขอบคุณมากครับ วันที่แปดนะฮะ วันอังคาร อันต่อมาก็คือ การเข้าใจผิดอย่างอันตราย ดูเหมือนว่าจะมีพนักงานคนหนึ่งครับ ยิงหัวหน้าหลังจากที่คิดว่าเขาเนี่ยเป็น doppelganger ก็เลยยิงเข้าไป แต่ว่าความจริงแล้วผู้ชายคนนั้นไม่ได้เป็นอ่า doppelganger นะครับ แต่แค่ไปตัดผมมาเฉย <laughs> โอ้ my god ตัดผมผิดชีวิตเปลี่ยน อันนี้ข้อความสุดท้ายนะหัวข้อสุดท้ายเขียนว่าเป็นคนฉลาดหรือเป็นคนบ้านะฮะ ดูเหมือนว่าจะมีคนที่เหมือนเป็น homeless นะครับ เออเป็นบุคคลไร้บ้านเนี่ย เข้าไปยังอพาร์ตเมนต์หลาย ๆ ที่ครับ และถามคำถามที่มันแปลก ๆ นะ หลาย ๆ คนคิดว่าเขาบ้า แต่ว่าหลาย ๆ คนคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ฉลาดมาก ๆ ก็ได้ ก็น่าจะเป็นคุณลุงคนนั้นแหละที่ถามปีของเรานะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับคุณลุง ไม่เป็นไรเนาะ มาละ สวัสดีค่ะ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าจะมี <laughs> มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ คุณซีลีนสวเช็กส์นะครับ น้องคุณตายแล้วนะครับ ผมพูดไว้ก่อน อาจจะไม่ตายก็ได้นะ เพราะว่าเรา เอ่อ เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้มีคนบอกว่ามีคนตายเพิ่มนะครับ ห้องสี่ชั้น นี่แหละ คนนี้แหละนะครับ เจ็ดแปดห้าหก นะฮะ ถูกต้อง หนึ่งสามสองหกเก้า ถูกต้องนะครับ เป็นโมเดลนะ เป็นนางแบบ วันหมดอายุยังไม่หมดนะครับ ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะถูกต้องนะ ดูเหมือนจะถูกต้องนะครับ มาไว้ก่อนว่ามาแล้ว อันนี้มา entry request ขอเช็คหน่อยสิ เป็นโมเดลนะครับ เฮ้อ เมื่อกี้ผมพลาดไปอะไรไปหรือเปล่าว่า อย่าให้มันพลาดเลยแล้วกันนะฮะ หน้าตาเนี่ยก็ ก็ดูถูกนะ เออ คือมันก็หน้าตาถูกอะ ถูกเลยอะนะครับ ปากใหญ่ โอเค ถูกต้องแหละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ใน Today List ด้วยนะฮะ ฉะนั้นผมให้ผ่านแล้วกัน เยี่ยมไปเลยค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมนะฮะ ในรอบตอบอ่าวมาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยมาถามคำถามเดิมเลยอ่ะผมให้หนึ่งเก้าห้าห้าอ่ะวันนี้ปีนี้เลยนะครับ ไม่ถูกลาก่อน อะไรอ่ะมาถามอะไรก็แล้วก็จากไปแบบงงๆฮะฮะสวัสดีหรืออะไรก็ตามแต่แหละ อันนี้ชัดเลยครับ doppelganger ปีไหน นะฮะ ปีนี้แหละไม่ใช่ใครทั้งนั้นนะฮะ ขอถามเรื่องหน้าตาก่อน อืมซิปที่ตรงหน้าเหรอฉันไม่เข้าใจคำถามคุณนะนะ ก็ซิปมันอยู่ตรงหน้าคุณนะครับ สวัสดีครับคุณคือผู้อยู่อาศัยห้อง อ่า สี่ชั้นสองหรือเปล่าครับ สวัสดีค่ะฉันนาตาชาพูดนาชาพอเอออะไรวะสวัสดีค่ะฉันนาชาพูดต้องการอะไรหรือเปล่าคะเอ่อ มีอีกคนนึงอยู่ในห้องหรือเปล่าครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของฉันนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วอย่างเงี้ยไป ลาก่อน โอเคเยี่ยมมากเลยนายทำต่อไปนะ ขอบคุณมากครับ เฮ้ย เห็นมีคนเป็น doppelganger และโดนทำร้ายก็ถือว่าอะ มันมาอีกแล้วอ่ะแบบนี้ ซิลิน่าพี่จะเหมือนกันขนาดนั้นได้ยังไง ผมว่าคุณผ่านไปได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับเพราะตอนนี้ชิบหายแล้วนะชิบหายแล้วห้องคุณอ่ะเอ้ย เอาไปได้ครับ เอ้ย เอาใครอีกเนี่ย โอ้ my god แล้วผมให้คนเข้าไปกันแบบโอ้โหเป็นสมาคมเป็นปาร์ตี้เลยทีเดียวแล้วตอนนี้ไปกันแบบพี่น้อง ไอชิปหายแล้วตอนนี้ ไปกันให้หมดอะห้องนั้นอะเละผมบอกเลยเละตุ้มเป๊ะ ไม่รอดกันสักคน สวัสดีครับคุณโรเบอร์สกี้ สวัสดีครับ ขอ ไอ ดี card มาหน่อย อ๋อลืมไปครับ โอเค คุณโรเบอร์สกี้นะครับ พีชแมนมีพี่ชื่อว่าอัลเบอร์สกี้พีชแมนทำงานเป็นอาชีพเดียวกันนะฮะตามบัตรตามอะไรเนี่ยนะครับ จมูกเนี่ยโด่งนะ จมูกโด่งตา ทุกอย่างเคลานะครับหนึ่งหนึ่งสี่หก หนึ่งหนึ่งสี่หกโอเคห้าสองสองแปดเก้า ห้าสองสองแปดเก้าถูกต้องครับมัน ยังไม่หมดอายุทุกอย่างโอเคดีหมดเลยนะครับตอนนี้โรเบอร์สกี้พีชแมนถูกต้องครับ ไอ ดี ถูกต้องฮะ Entry Request บอกว่าเป็น Shoemaker นะครับโอเค อยู่ที่ชั้นหนึ่งห้องสองนะครับถูกต้องนะครับทุกอย่างโอเค สองหกหกแปดนะครับเอ่อไม่ทราบว่าคุณเป็นผู้อยู่อาศัยห้อง โอ้หวัดดีฉันอัลเบิร์ตสกี้มีอะไรหรือเปล่าเอ่อคุณโรเบิร์ตสกี้อยู่ไหมครับ อ๋อ ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวเนาะ แล้วมีอ่าพวกเอกสารอะไรลืมไว้ในบ้านหรือเปล่าฮะ ไม่มีเนาะไม่มีอะไรเลย ขอบคุณมากครับ คุณเป็นคนดีจริงๆเลยนะโรเบอร์สกี้ ผมว่า ดูจากสภาพแล้วนะครับ คุณสามารถผ่านไปได้นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะอ่าอยู่ใน Today List ด้วยนะครับ ถูกต้องนะ ผ่านไปได้เลยครับ เยี่ยมเลย ขอบคุณมากครับ ตัวดีเลย เอ็งประเด็นคือ <laughs> นั่นไงตายแล้วด้วยนะครับ เมื่อกี้เหมือนว่าปากจะมีความแตกต่างกันนะครับ ผมต้องเช็คทุกอย่างเลยอะแต่ประเด็นคือเขาลืมบัตรประจำตัวประชาชนนะสิ หน้าตาถูกต้องนะครับ แล้วก็อยู่ใน Today List นะ อ่าผมให้คุณผ่านไปได้ละกันนะครับ ผมขอแสดงความเสียใจกับอ่าพ่อของคุณที่เสียชีวิตไปด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะไม่มีวันผิดพลาดอีกนะฮะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าไม่มีใครให้ผิดพลาดแล้วนะครับ โอ้สวัสดีครับ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ ไป โอ้โห โอ้ยเยี่ยมมากเลยนายทำดีต่อไปนะ ขอบคุณมากครับ ผมมั่นใจว่าผมจะใช้ ทุกวินาที อันมีค่าอย่างมีค่าครับ อะไรวะเนี่ยกู โอเค ดูเหมือนว่าจะโดนจับได้สองคน แต่ว่ามีคนเข้าได้หนึ่งคนอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือ <laughs> คนนี้ ซิลีน ปากอีกแล้วนะครับ โอ้ย ตายคู่เลย double kill แสดงว่าบ้านของผมเนี่ย มีผู้เสียชีวิตไปแล้วทั้งหมด สาม คนด้วยกัน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว part ต่อไปนะ เราจะมาสานต่อให้จบอีก ห้า วันนะครับ เออ อีก ห้า วันเดี๋ยวเราจะมาสานต่อให้จบเลยนะครับ แต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้นครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม